กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม แม่จำเนียรนะครับ เก้าเจ็ด ศูนย์สาม เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ สองเจ็ด หนึ่งห้า เก้าสอง หกเจ็ด แปดห้า หกเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสมม่อนซีโร่สมม่อนซีโร่นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนนะครับให้หลักสี่หลักเก้านะครับให้หลักสี่หลักเก้าให้หลักสี่หลักเก้าหลักห้าหลักเจ็ดหลักแปดนะครับสองตัวให้มานะครับสี่ เก้า แปด สี่ สี่ เก้า แปด สี่ สามตัวนะครับห้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า แปด สี่ เก้า ห้า แปด สี่นะครับล่างนะครับให้หลักเจ็ดหลักเก้านะครับล่างให้หลักเจ็ดหลักเก้านะครับเก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สมม่อนซีโร่นะครับตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ เด่นมาบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักหกหลักเจ็ดนะครับให้หลักหกหลักเจ็ด หก แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เน้นนะครับสองตัวนะครับหก เจ็ด สอง เจ็ด สามตัวนะครับหก สอง เจ็ด หก สอง เจ็ดเบิ้ลนะครับหก หก เจ็ด เจ็ด สามตัวนะครับแปด หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเจฟองเบียร์แปดแปดแปด แอดเจฟองเบียร์แปดแปดแปดนะครับงวดนี้นะครับให้หลักเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ดเม็ดเดียวนะครับสองตัวนะครับเก้า ห้าเม็ดเดียวนะครับสามตัวนะครับแปด ห้า เก้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หก เจ็ด หก เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเจฟองเบียร์นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเลขวิ่งสองตัวบนล่าง สั่งคนขี้ตั๋วนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม สองตัวบนล่างนะครับ สั่งคนขี้ตั๋วนะครับ ให้หลักหกหลักหนึ่งให้หลักหกหลักหนึ่งให้หลักหกหลักหนึ่งนะครับสองตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สั่งคนขี้ตั๋วนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เทพบรรลือ เทพบรรลือนะครับ ดับบนงวดนี้ให้หลักสองนะครับ ดับบนงวดนี้ให้หลักสองนะครับ เทพบรรลือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ดับบนไปแล้วนะครับ ตามต่อดับล่างนะครับ เทพบรรลือนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ดับล่างให้หลักสามนะครับ ให้หลักสามนะครับ เทพบรรลือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ